สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ซี อี โอ Pen นะคะ วันนี้ดิฉันจะมาชวนเพื่อนๆ ผู้ชื่นชอบการดื่มกาแฟสด แล้วก็เป็นสายสุขภาพ ชวนเพื่อนๆ พูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของกาแฟสุขภาพที่มีชื่อว่ากาแฟเขาค้อค่ะ กาแฟเขาค้อของเราถูกพัฒนาขึ้นมานะคะ โดยบริษัท Plusgold Worldwide แล้วก็ร่วมกับจังหวัดเพชรบูรณ์โดยจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เพื่อนๆทราบดีอยู่แล้วเนาะ ถ้าเอ่ยชื่อจังหวัดเพชรบูรณ์ขึ้นชื่อมากๆเลยก็คือมะขามหวานนะคะ ค่อยๆทำความเข้าใจกันว่าเราสามารถดื่มกาแฟแล้วได้สุขภาพอย่างไงบ้างนะคะ โดยกาแฟเขาค้อของเราพิถีพิถันตั้งแต่การเลือกใช้เมล็ดกาแฟนะคะ เมล็ดกาแฟที่เราเลือกใช้มีถึงสองแบบด้วยกัน แบบแรกนะคะก็คือสายพันธุ์โรบัสต้า และแบบที่สองก็คือสายพันธุ์อาราบิก้านะคะ ครีมเทียมที่เราเลือกใช้ในกาแฟเขาค้อก็คือครีมเทียม จากน้ำมันมะพร้าวค่ะ ครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าวเรารู้กันอยู่แล้ว อุดมไปด้วยไขมันดี แล้วก็มีสรรพคุณต่างๆมากมาย เห็นไหมคะ เราดื่มกาแฟและเราได้เรื่องของการเผาผลาญด้วย นำทั้งเนื้อมะขามหวานแล้วก็เมล็ดมะขามหวานเอามาสกัดนะคะ โดยเนื้อมะขามหวานสรรพคุณ ดื่มกาแฟแล้วทำให้ข้อเข่านะคะที่อักเสบเนี่ยดีขึ้นยังไง ทำให้ลำไส้เรานะคะ การขับถ่ายที่ยากมากๆ จะทำยังไงให้การขับถ่ายเรากลับมาดีขึ้น เราเห็นอยู่แล้วในสรรพคุณของเนื้อมะขามหวาน แล้วก็สารสกัดจากเมล็ดมะขามหวานสายพันธุ์ดีจากเพชรบูรณ์ซึ่งมีอยู่ในกาแฟเขาค้อของเราค่ะ และในกาแฟเขาค้อนะคะเพื่อนๆนอกจากสารสกัดจากเนื้อมะขามหวานแล้วก็เมล็ดมะขามหวานแล้วเนี่ยมีสารสกัดอีกตัวหนึ่งนะคะที่โดดเด่นมากๆเลย ก็คือสารสกัดจากอินูลิน โอ้สรรพคุณค่ะแล้วก็คุณสมบัติที่เด่นๆมีดังนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราดื่มกาแฟแล้วช่วยเรื่องของระบบย่อย ช่วยฟื้นลำไส้ได้ยังไง เพราะในกาแฟเขาค้อนะคะ เรายังใส่สารสกัดอีกหลายชนิดที่ช่วยในเรื่องของการเร่งกระบวนการเผาผลาญนะคะ ช่วยทำให้ร่างกายเกิดการไหลเวียนเลือดได้ดีขึ้นนะคะ จากสารสกัด โสม ถั่วขาว จากไคโตซาน ในสารสกัดกลุ่มกรดอะมิโนต่างๆนี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วย แอล-คาร์นิทีน แอล-อาร์จินีน แอล-ลูซีน นะคะ ซึ่งไปช่วยกระตุ้นกระบวนการเผาผลาญของร่างกาย เห็นไหมคะ จากสารสกัดที่มีอยู่ในกาแฟเขาค้อกาแฟเขาค้อจึงเป็นทางเลือกค่ะของผู้ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟแล้วก็สายรักสุขภาพอย่างเรา